อ่ะ ขอฝากเพลงนี้ด้วยนะครับผม อ่ะ ไม่ได้มีเจตนาอะไรนะครับทุกท่าน มา แจ๊ดฟ้อพี่ยาวเฟี้ยวแค่เพลงเพียงเดียวฟ้องกันทำไมล่ะพี่ เมื่อวานผมนั่งดูข่าว เมื่อวานผมนั่งดูข่าวขอถามพี่ยาวแต่งเองจริงๆเหรอพี่ พี่แจ๊ดฟ้อพี่ยาวเฟี้ยวแค่เพลงเพียงเดียวเถียงกันทำไมล่ะพี่ เมื่อวานผมนั่งกินข้าว เมื่อวานผมนั่งกินข้าวขอถามสาวๆพี่แจ๊ดผิดอะไรเนี่ย อ้อ เพลงนี้ดังไปถึงสกอยมันดังแล้วโวยเปิดกันเฟี้ยวฟ้าวยอดวิวหลายล้านไม่เห็นพี่ยาวมีเรื่องมีราวฟังพี่แจ๊ดทำไมข่าวดังเปี้ยงเปี้ยงดาราชิดซ้ายข่าวอื่นมีไหมส่งมาให้ที่น้ำท่วมมากมายที่ชลบุรีนักข่าวตามที่ตอนนี้วุ่นวาย